คนเกิดวันอาทิตย์นะครับถือว่าเป็นเสาหลักให้ผู้อื่นนะมีความมั่นคงมากคนเกิดวันอาทิตย์ไปได้สวยไปได้ดีงานจะเป็นผู้นำเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นประสบความสำเร็จคนเกิดวันอาทิตย์จะพูดคุยอะไรต่างๆมีคนเชื่อถือมีคนยอมรับมีคนนับหน้าถือตาเพราะฉะนั้นวันนี้ครับคนเกิดวันอาทิตย์ จะต้องอยู่เป็นแรงใจให้ผู้อื่นอยู่เป็นเสาหลักให้ผู้อื่นทั้งด้านปัญญาทั้งเรื่องของการทำงานต่างๆนั้นเราอาจจะเหนื่อยบ้างแต่ถือว่าทุกคนนั้นให้เกียรติและยกย่องเราเป็นพิเศษจะได้รางวัลจะได้ของขวัญจะได้คำชมจะได้เลื่อนตำแหน่งหรือจะได้ก้าวหน้าไปสู่ทางที่ดีนะครับเรื่องของการเงินนะครับถือว่าเป็นบุคคลต้องแบ่งแบ่งแบ่งปันให้ผู้อื่นให้ให้เต็มที่เลยครับอาจจะต้องช่วยเหลือน้องช่วยเหลือญาติช่วยเหลือคนรอบข้างนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่เรานะจะได้แสดงศักยภาพของความเป็นพี่ใหญ่ความเป็นคนสำคัญตรงนี้จะส่งผลในทางที่ดีครับเรื่องของความรักครับแน่นอนว่าเป็นเรื่องที่อาจจะต้องดูแลคนรักจะต้องเอาใจใส่ต่อบริวารลูกหลานบริวารในทางที่ดีนะความรักจะต้องเสียสละเต็มที่ด้วยโดยภาพรวมของคนเกิดวันอาทิตย์มักจะเป็นผู้นำและรับผิดชอบคนรอบข้างได้ดีครับ